สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานระบบบริหารจัดการนักศึกษา เรียนรู้ร่วมอุตสาหกรรมนะครับ จากในภาพที่นักศึกษาเห็นเนี่ยจะพบว่า มีระบบเนี่ยประกอบไปด้วยขั้นตอนหลักแล้วก็ขั้นตอนย่อยที่เป็นจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ สำหรับขั้นตอนหลักนั้น จะปรากฏตามในภาพเนี่ยนะครับ ก็คือมีด้วยกันอยู่ 5 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกเนี่ยขอเรียกว่าศึกษาข้อมูลครับ ขั้นตอนที่ 2 เรียกว่าป้อนข้อมูล ขั้นตอนที่ 3 เป็นขั้นตอนการจัดทำเอกสาร ขั้นตอนที่4เนี่ยนักศึกษาไปฝึกงานนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่5เนี่ยเรียกว่าขั้นตอนการประเมินผล เดี๋ยวไปดูที่ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนที่ 1 การศึกษาข้อมูลเนี่ยนะครับ วิธีการนะฮะให้นักศึกษาเนี่ยเปิดเว็บเบราว์เซอร์จะเป็น Google Chrome หรือว่า Internet Explorer หรือว่า โปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นให้พิมพ์ URL ตามที่ปรากฏในภาพนี้ก็คือ https://fsci.cybot.com นะครับ จากนั้นให้นักศึกษาล็อกอินด้วย Account เดียวกันก็คือ ICL Student แล้วก็ Password เดียวกันนะครับ ก็คือ ICL Student 2020 จากนั้นนักศึกษาจะเข้าสู่ระบบ FSCI Intranet นะครับ ในนั้นให้นักศึกษาเนี่ยเลือก พื้นที่ใช้งานนะฮะหรือว่า Space เนี่ยที่ชื่อว่า ICL Space หรือว่าเป็นพื้นที่ใช้งานของ นักศึกษาโครงการเรียนรู้ร่วมอุตสาหกรรม เมื่อเข้ามาแล้วให้นักศึกษาทำการศึกษา 3 สิ่งนี้นะครับ อันแรกเนี่ยก็คือข้อมูลของสถานประกอบการเก่านะฮะที่เคยรับนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์เนี่ย ฝึกงานในโครงการเรียนรู้ร่วมอุตสาหกรรม ในข้อมูลที่มีให้เนี่ยจะประกอบไปด้วยข้อมูล ของสถานประกอบการที่แจ้งไว้ว่ารับนักศึกษาของสาขาใดบ้างนะฮะเข้าฝึกงานนะครับ จากนั้นให้นักศึกษามาศึกษาวิดีโอแนะนำการฝึกงาน โครงการเรียนรู้ร่วมอุตสาหกรรมนะฮะทำความเข้าใจทำความรู้จักกับโครงการนี้ แล้วก็สุดท้ายนะเป็นวิดีโอแนะนำการใช้งานระบบก็คือวิดีโอชุดนี้นี่เอง มานักศึกษาศึกษาใน 3 ขั้นตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ให้นักศึกษากรอกแบบฟอร์มเบื้องต้นนะฮะ กรอกแบบฟอร์มแสดงความจำนงเบื้องต้นเพื่อขอฝึกงาน แบบฟอร์มนี้เราเรียกว่า submission form นะครับ ข้อมูลในนี้จะให้นักศึกษาเลือกสถานประกอบการไว้ 3 ที่นะครับ จากนั้นนักศึกษา submit ข้อมูลตรงนี้จะถูกส่งไปให้ภาควิชาทำการพิจารณาว่านักศึกษามีความเหมาะสมที่จะฝึกงานในโครงการเรียนรู้ร่วมอุตสาหกรรมหรือไม่นะฮะ และถ้ามีความเหมาะสมแล้วควรจะฝึกงานที่ใดทางภาควิชาจะทำการคัดเลือกให้ จากนั้นแอดมินจะประกาศผล การพิจารณาเบื้องต้นจากภาควิชานักศึกษาให้มาตรวจสอบรายชื่อนะครับถ้าพบว่ามีรายชื่อของตัวเองมีสิทธิ์ ที่จะฝึกงานในโครงการเรียนรู้ร่วมอุตสาหกรรม ให้นักศึกษาเข้าสู่ขั้นตอนที่2นะฮะก็คือล็อกอินเข้าสู่ระบบบริหารจัดการนักศึกษาฝึกงานโครงการเรียนรู้ร่วมอุตสาหกรรมครับ เมื่อนักศึกษาเข้าสู่ขั้นตอนที่2เนี่ยล็อกอินเข้ามาในระบบ นักศึกษาจะต้อง เมื่อนักศึกษาล็อกอินเข้ามาเนี่ยก็จะมีอยู่2ทางเลือกนะครับคือถ้าเกิดว่านักศึกษาไม่เคยล็อกอินเข้ามาเลยนะครับเป็นการล็อกอินเข้ามาครั้งแรกเนี่ยให้นักศึกษามากดเครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวกที่อยู่ในวงกลมสีฟ้าอยู่ด้านขวามุมบนของจอภาพนะครับถ้านักศึกษายังจำได้ตอนที่เราล็อกอินเข้าสู่ intranet เนี่ยเราใช้ username และ password เดียวกันซึ่งมันไม่ปลอดภัยนะครับแต่เมื่อนักศึกษาเข้ามาแล้วเนี่ยนักศึกษากดบวกเพื่อสร้างรายการข้อมูลหรือว่าสร้าง record ที่จะเก็บข้อมูลของนักศึกษาแต่ละคนเนี่ย ระบบจะให้นักศึกษาทำการตั้งรหัสความปลอดภัยส่วนบุคคลด้วยตรงนี้จะทำให้ นักศึกษา มีความปลอดภัย ในการดูแลข้อมูลมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อตั้งรหัสความปลอดภัยเรียบร้อยแล้วให้นักศึกษากรอกแบบฟอร์มในระบบนะครับ สำหรับในการกรอกแบบฟอร์มในระบบเนี่ย ถ้าเป็นนักศึกษาที่เคยแสดงความจำนงเบื้องต้น คือเคยแจ้งใน submission form มาแล้วนะฮะว่าอยากจะฝึกงานที่ใดเนี่ย จะมีข้อมูลของสถานประกอบการเนี่ยอยู่ข้างในเรียบร้อยแต่ถ้าเกิดว่านักศึกษาเข้ามาแล้วพบว่าไม่มีข้อมูลของสถานประกอบการที่จะไปฝึกงานปรากฏอยู่นี่แสดงว่านักศึกษายังไม่ได้ป้อนตัว submission form ให้นักศึกษาทำการย้อนไปนะฮะ ที่ขั้นตอนที่2แล้วก็ไปป้อนตัว submission form ส่งไปให้ภาควิชาทำการพิจารณา ก่อนนะครับแต่สำหรับนักศึกษาท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับพบเลยว่ามีข้อมูลของสถานประกอบการที่เราได้เลือกไว้เนี่ย เรียบร้อยแล้วให้นักศึกษาตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยจากนั้นไปที่ขั้นตอนที่3ได้เลยครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับนักศึกษาที่ ล็อกอินเข้ามา ไม่ใช่ครั้งแรกนักศึกษาก็ป้อนรหัสนักศึกษาแล้วก็รหัสความปลอดภัยที่เราตั้งไว้เองนะครับเพื่อเข้าไปดูข้อมูลส่วนบุคคลเข้าไปดู record ของเรานะครับ ข้างในก็จะมีข้อมูลสถานประกอบการที่เราจะไปฝึกงานข้อมูลส่วนตัวของเราถ้าเรียบร้อยดี ปรับปรุงแก้ไขได้นะครับตรงนี้ถ้าเรียบร้อยแล้วเราสามารถ เข้าไปสู่ที่ขั้นตอนที่3ได้ครับ ขั้นตอนที่3เป็นขั้นตอนการจัดทำเอกสารนะครับ เมื่อคณะนะครับได้รับหนังสือ ได้รับข้อมูล การขอฝึกงานของนักศึกษา พร้อมทั้งรายชื่อสถานประกอบการที่ทางภาควิชา ได้เลือกมาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยทางคณะจะทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ขอฝึกงานส่งไปยังสถานประกอบการนะครับ เมื่อคณะทำหนังสือส่งไปยังสถานประกอบการแล้วเนี่ยทางสถานประกอบการเนี่ยเขาจะพิจารณานะครับ ซึ่งทางเลือกเนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่ 2 ทาง ทางแรกก็คือ รับนักศึกษาเข้าฝึกงาน ในกรณีที่ทางสถานประกอบการเนี่ยรับนักศึกษาเข้าฝึกงานมีหนังสือตอบกลับมานะครับ นักศึกษาก็ เข้าร่วมกิจกรรมเตรียมความพร้อมก่อนฝึกงานได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า สถานประกอบการเนี่ยปฏิเสธการรับเข้าฝึกงานจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม นักศึกษาจำเป็นต้องย้อนกลับไปที่ขั้นตอนที่ 2 ก็คือไปป้อนใน submission form ใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อส่งให้ภาควิชา ทำการพิจารณาแล้วก็ส่งมาให้คณะทำหนังสือ ขอความอนุเคราะห์การฝึกงานส่งไปให้สถานประกอบการอีกครั้งหนึ่ง ในขั้นตอนนี้อาจจะต้องทำซ้ำหลายครั้งจนกว่านักศึกษาทุกคนจะได้รับการพิจารณาจากสถานประกอบการรับเข้าฝึกงานทั้งหมดนะครับ ถึงจะถึงขั้นตอนนี้ถึงจะถือว่าเรียบร้อย สำหรับขั้นตอนถัดมาเนี่ยเป็นขั้นตอนการฝึกงานนะครับ เมื่อนักศึกษา ทำการ เตรียมความพร้อมนะครับ ก่อนการฝึกงานเรียบร้อยแล้ว ฝึกทักษะเตรียมความพร้อมก่อนการฝึกงานเรียบร้อยแล้ว นักศึกษาก็มาที่คณะนะครับ มารับหนังสือส่งตัว หนังสือส่งตัวไปให้สถานประกอบการนะครับ เพื่อที่จะไปฝึกงานกับเขา เราในหนังสือส่งตัวเนี่ยจะมีแบบประเมินการฝึกงานส่งให้สถานประกอบการด้วยนะครับ จะมีด้วยกันอยู่ 2 ชิ้น ชิ้นแรกนี้เป็นหนังสือส่งตัวที่นักศึกษาต้องถือไปมอบให้กับสถานประกอบการ แล้วก็ชิ้นที่ 2 นี่เป็นแบบประเมินที่จะให้สถานประกอบการเป็นคนประเมิน นักศึกษาเมื่อฝึกงานเสร็จนะครับ เมื่อนำไปมอบให้กับสถานประกอบการแล้วนักศึกษาก็เริ่มฝึกงานนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีการนัดแนะ กับอาจารย์ที่ปรึกษาฝึกงานของเรานะฮะที่จะไปตรวจเยี่ยมการฝึกงาน เมื่ออาจารย์ที่ปรึกษาไปตรวจเยี่ยมการฝึกงานนักศึกษาต้องนำเสนอความคืบหน้าโครงงานนะฮะที่ เราไปฝึกงานกับอาจารย์ที่ปรึกษา เมื่อนำเสนอความคืบหน้าเรียบร้อยแล้วก็มาสู่ขั้นตอนที่5นะฮะขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนการประเมินผล เมื่อครบการฝึกงานแล้วนะฮะนักศึกษาก็จะนำส่งรายงานฉบับสมบูรณ์เนี่ยให้กับอาจารย์ที่ปรึกษา 1 ฉบับนะครับ อันนี้นักศึกษาจะต้องปริ้นออกมานะครับ แล้วก็นำส่งให้อาจารย์ที่ปรึกษา 1 ฉบับ จากนั้น นักศึกษาก็ทำการอัปโหลดตัวไฟล์ Document เนี่ยนะครับ ตัวเอกสารรายงานฉบับสมบูรณ์ 1 ฉบับ แล้วก็ เป็นรายงานสรุปแบบ 1 หน้า กระดาษ A4 เนี่ยอีก 1 ฉบับ ในระบบนี้นักศึกษาจะต้องส่งอัปโหลด 2 ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกนี้เป็นรายงานฉบับสมบูรณ์ ฉบับเดียวกันกับที่ส่งให้อาจารย์ที่ปรึกษา แต่ว่าไม่ต้องปริ้นออกมานะครับ ใช้วิธีการอัปโหลดเข้าไป กับชิ้นที่2เนี่ยเป็นสรุปผลการฝึกงานหน้าหนึ่งหน้ากระดาษ A4 ข้างในนั้นนักศึกษาจะแปะรูปจะจัดเรียงประกอบกันให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนักศึกษาก็นำส่งผลการประเมินจากบริษัทเนี่ยที่เขาประเมินนักศึกษาเนี่ยมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ของบริษัทนะฮะแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนักศึกษาเนี่ยมาทำการประเมินสถานประกอบการด้วยเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับรุ่นน้องๆนะครับ ว่าสถานประกอบการที่เราไปฝึกมานั้นมีประสบการณ์ที่ดีมากน้อยเพียงไรหรือว่ามีคุณภาพมากน้อยเพียงไรเพื่อให้เป็น ข้อมูลประกอบการตัดสินใจสำหรับนักศึกษารุ่นน้องในปีถัดไปนะครับ ก็เพียงเท่านี้ก็ถือว่าการฝึกงานในโครงการเรียนรู้ร่วมอุตสาหกรรมเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะลองมาดู ขั้นตอนการใช้งานระบบจริงกันนะครับ สวัสดีครับนักศึกษา คราวนี้เราจะมาทดลองใช้งานระบบจริงกันนะครับ อย่างที่แจ้งไว้แล้วว่า วิธีการเข้าใช้งานระบบนั้นให้เปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์นะฮะ อย่างในภาพเนี่ยที่เห็นเนี่ยผมใช้เว็บเบราว์เซอร์ที่ชื่อว่า Safari นะฮะ จากนั้นนักศึกษาป้อนที่ URL ที่ชื่อว่า fsci.cybot.com นะครับ นักศึกษาจะพบหน้าตาหน้าจอเหมือนกับที่ปรากฏอยู่ในภาพนะครับ ให้นักศึกษาป้อน login name นะฮะว่า ICL student แล้วก็ password นะฮะก็เป็น ICL student 2020 นะครับ ทุกคนใช้ username และ password เดียวกันทั้งหมด เมื่อเข้ามาแล้วนักศึกษาจะพบ service ที่ชื่อว่า Kintone นะครับ ให้คลิก ที่ Kintone ครับ จากนั้นนักศึกษาจะพบว่ามี ตัว Space ที่นักศึกษาสามารถใช้งานได้อยู่1 Space นะฮะที่ชื่อว่า fsci Industrial Cooperative Learning ICL นะครับ คลิกเข้าไปครับ นักศึกษาจะพบว่า จะมีภาพไดอะแกรมที่เราได้เห็นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็ขั้นตอนแรกอย่างที่แจ้งนะฮะว่าศึกษาข้อมูลเนี่ยนักศึกษาก็ทำการศึกษา วิดีโอนะฮะแนะนำการฝึกงานนะครับ แล้วก็ศึกษาวิดีโอ แนะนำการใช้งานระบบนะครับ จากนั้นนักศึกษามาศึกษาข้อมูลของสถานประกอบการที่เคยรับนักศึกษาเข้าฝึกงานในเรียนรู้ร่วมอุตสาหกรรมฮะเดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปดูกันนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาจะพบว่า มีรายชื่อของสถานประกอบการเนี่ยเป็นจำนวนมาก แล้วก็ในแต่ละที่เนี่ย จะระบุไว้ด้วยว่ารับนักศึกษาในสาขาไหนบ้าง ในบางสาขาในบางบริษัทนะครับ อย่างเช่น เบทาโกรนี้นักศึกษาจะเห็นว่ารับเกือบครบทุกรับครบทุกสาขาวิชาของคณะวิทย์เลยนะครับแสดงว่าเป็นหน่วยงานที่ มีความสนใจหรือว่ามีงานวิจัยในหลาย ๆ ด้านนะครับ หรืออย่างบางบริษัทก็อาจจะจำเพาะเจาะจงลงไปที่ สาขาวิชาใดสาขาวิชาหนึ่งนะครับนักศึกษาสามารถเลือกรายชื่อของสถานประกอบการตามใน list เนี่ยได้คนละ3รายชื่อนะครับเมื่อนักศึกษาเลือกสถานประกอบการได้เรียบร้อยแล้วให้นักศึกษามาป้อนที่ submission form นะครับเราจะแจ้งความจำนงขอฝึกงานเบื้องต้นเนี่ยไปให้ภาควิชานะครับ เมื่อป้อน submission form นักศึกษากดบวกนะครับ แล้วนักศึกษาป้อน ข้อมูลของตัวเองนะครับรหัสนักศึกษาชื่อนักศึกษาเบอร์โทรให้เรียบร้อยส่วนที่2นี้ป้อนชื่อของหน่วยงานที่เราต้องการจะไปฝึกงานนะครับลำดับที่1เป็นอะไรลำดับที่2เป็นอะไรลำดับที่3เป็นอะไรนะฮะแล้วก็ลักษณะงานที่นักศึกษามีความสนใจนะครับ แล้วก็อาจจะมีบางคนนะครับมีความสนใจอยากจะไปฝึกงานเรียนรู้ร่วมอุตสาหกรรมแต่ว่าไม่ได้อยู่ใน list ของฐานข้อมูลตามที่ปรากฏไปเมื่อสักครู่นะครับนักศึกษาใส่เพิ่มขึ้นมาในตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายขอเหตุผลสนับสนุนการเลือกสถานที่ฝึกงานหน่อยครับเพื่อที่เวลาที่ทาง เจ้าหน้าที่ของคณะเนี่ยจะไปดีลกับทางสถานประกอบการเนี่ยจะได้ให้เหตุผลสนับสนุนว่านักศึกษามีความสนใจในสถานประกอบการเนี่ยที่เลือกเนี่ยเพราะเหตุผลใดนะครับ เมื่อนักศึกษา ป้อนข้อมูลใน submission form เสร็จแล้วเนี่ยข้อมูลตรงนี้จะถูกส่งกลับไปให้ภาควิชานะครับ ส่งกลับไปให้ภาควิชาภาควิชาจะพิจารณาแล้วก็ ตัดสินใจเลือกให้นะครับว่านักศึกษาคนใดจะมีสิทธิ์ฝึกงานในโครงการเรียนรู้ร่วมอุตสาหกรรมหรือไม่นะฮะแล้วก็ฝึกงานในเรียนรู้ร่วมอุตสาหกรรมเนี่ยจะได้ฝึกในที่ใดนะครับ ภาควิชาก็จะเลือกมาให้ ทางแอดมินของระบบเนี่ยจะดึงเอาข้อมูลเหล่านั้นมาใส่ไว้ใน ระบบบริหารจัดการนักศึกษาฝึกงานเรียนรู้เรื่องอุตสาหกรรมให้โดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อประกาศชื่อแล้วนะฮะนักศึกษาพบว่านักศึกษาเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการฝึกงานโครงการเรียนรู้ร่วมอุตสาหกรรมนักศึกษาเข้ามาในขั้นตอนที่4นะฮะหมายเลข4นี้เข้าใช้งานระบบบริหารจัดการนักศึกษาฝึกงานในโครงการเรียนรู้ร่วมอุตสาหกรรมคลิกครับ เมื่อคลิกนักศึกษาจะพบว่า มีให้เราป้อน student ID หรือรหัสนักศึกษานะฮะในกรณีที่นักศึกษา ได้เคยป้อนข้อมูลหรือว่า record พวกนี้ไว้แล้วเนี่ยนักศึกษาสามารถป้อนรหัสนักศึกษาพร้อมทั้งรหัสความปลอดภัยเพื่อเข้าไปดูข้อมูลหรือว่าไปปรับปรุงข้อมูลได้เลยนะครับแต่ในกรณีที่นักศึกษายังไม่เคยป้อนข้อมูลข้างในนี้มาก่อนเนี่ยนักศึกษาต้องมากดบวก ที่มุมขวาบนตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะลอง ป้อนข้อมูลในลักษณะแบบที่ไม่เคยป้อนมาก่อนให้ดูนะฮะ กดบวกนะครับ ระบบจะให้เราป้อนรหัสนักศึกษาของเรา ผมจะป้อนรหัสนักศึกษาของผมนะครับ 1 2 3 4 5 รหัสนักศึกษาของผมครับ แล้วก็กดเพิ่มข้อมูล ครับ จะเห็นว่าในรหัสนักศึกษาเนี่ย 1 2 3 4 5 จะถูกเอามาจัดเก็บใน field ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นผมต้องรีบมาตั้งค่ารหัสความปลอดภัยของผม เพื่อที่จะไม่ให้ นักศึกษาคนอื่นเนี่ยที่อาจจะรู้รหัสนักศึกษาของผมเนี่ย เข้ามาแก้ไขข้อมูลนะครับ ผมจะลอง ป้อนรหัสความปลอดภัยนะครับ 1 2 3 4 5 จากนั้นกดบันทึกครับ ผมจะลอง ป้อนเข้าไปนะครับ เพื่อเข้าไปดูข้อมูล 1 2 3 4 5 ข้อมูลก็จะเข้ามาแล้วนะครับ สำหรับกรณีที่ถ้านักศึกษาที่จะฝึกงานแล้ว ได้ส่ง submission form ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยและภาควิชาได้ทำการเลือก สถานประกอบการที่จะให้ฝึกงานมาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ข้อมูลจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมจะลองป้อนในอีก student ID หนึ่งก็คือ 1234 กดเข้าใช้งาน ระบบจะถาม security code ของผม 1234 นะครับ กดดูข้อมูล จะพบว่า ผมได้ยื่น submission form ขอฝึกงานไปที่บริษัทที่ชื่อว่า GFPT จำกัดไว้นะครับ แล้วก็ทางภาควิชาเนี่ยอนุมัติให้ผมฝึกงานที่บริษัท GFPT ข้อมูลในส่วนนี้บริเวณนี้จะมี ถูกกรอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะสามไม่ต้องไปทำการแก้ไขใดๆนะครับ เพราะเนื่องจากว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงที่จะ ข้อมูลตกหล่นผิดพลาดนะครับ ดังนั้นในขั้นตอนนี้เมื่อภาควิชาเลือกให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยข้อมูลจะถูกดึงเข้ามาในอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตรงนี้ข้อมูลตรงไหนไม่ถูกต้องในนักศึกษาสามารถกดแก้ไขข้อมูลที่เครื่องหมายรูปดินสอ แล้วก็กระดาษนี้ได้นะครับ เมื่อคลิก ถ้านักศึกษาจะแก้ไขข้อมูลจะต้อง ป้อนรหัส ความปลอดภัยอีกครั้งนะครับ ก็จะเห็นว่าส่วนที่นักศึกษาจะ แก้ไขได้เนี่ยจริงๆจะมีอยู่ไม่มากนะตรงส่วน ที่เป็นชื่อของบริษัทหน่วยงานต่างๆ เหล่านี้ เราไม่เปิดให้นักศึกษาทำการแก้ไขโดยตรง เนื่องจากว่า เกรงว่าจะเกิดความผิดพลาดและทำให้การสื่อสารกับทางบริษัทเนี่ยไม่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าอย่าง ช่วงเวลาที่นักศึกษาประสงค์จะฝึกงาน อันนี้นักศึกษาสามารถที่จะกรอกได้นะฮะ อาจจะเป็นตามช่วงเวลาที่กำหนดหรือว่าจะเป็นอื่นๆนะครับแล้วก็มากำหนด ช่วงเวลาที่เราต้องการจะฝึกงานอันนี้อาจจะเกิดจากการที่นักศึกษาได้ไปดีลกับสถานประกอบการมาไว้แล้วนะฮะหรือนักศึกษาจะให้คณะเป็นผู้จัดส่งจดหมายส่งตัวฝึกงานให้หรือว่านักศึกษาจะเป็นผู้จัดส่งเองนะครับ แล้วก็ในส่วนที่2นะครับส่วนที่ นักศึกษาจะต้องอัปโหลดรายงานสรุปผลการศึกษา ผลการฝึกงาน1หน้ากระดาษ A4 ตรงนี้นะครับแล้วก็ จะต้องอัปโหลดตัวรายงานฉบับสมบูรณ์ ในระบบนะครับ อันนี้นักศึกษาสามารถที่จะ แก้ไขได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นลิงก์เพื่อเข้าสู่การประเมินสถานประกอบการภายหลังการฝึกงานที่ได้เคยแจ้งไว้ว่า นักศึกษา ในปีนี้เราให้นักศึกษาประเมินสถานประกอบการด้วยเพื่อประโยชน์ ที่จะเกิดขึ้นกับนักศึกษาในรุ่นถัดไปนะครับว่าสถานประกอบการที่นักศึกษาได้ไปฝึกงานมานั้นเป็นสถานประกอบการที่มีคุณภาพมากน้อยเพียงใดนะครับ ส่วนด้านล่างนี้เป็นของส่วนเป็นส่วนที่เจ้าหน้าที่ของคณะจะดำเนินการนะฮะ เจ้าหน้าที่คณะจะมา track ข้อมูลสถานะการฝึกงานให้ นักศึกษาสามารถที่จะเข้ามาปรับปรุงข้อมูลสามารถที่จะเข้ามาดูได้ว่าตอนนี้สถานะการฝึกงานหรือว่าการจัดส่งเอกสารของเรา หรือว่า สถานะในการฝึกงานของเราเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนักศึกษากดบันทึก เพียงเท่านี้ก็ เสร็จสิ้นเลยนะครับสำหรับการใช้งานระบบบริหารจัดการนักศึกษาฝึกงานในโครงการเรียนรู้ร่วมอุตสาหกรรมหวังว่าคงจะไม่ยากจนเกินไปนะครับแต่ถ้าเกิดนักศึกษาท่านใดติดขัดปัญหาในการใช้งานเนี่ยสามารถที่จะติดต่อแอดมิน หรือว่าติดต่อที่เจ้าหน้าที่ของคณะที่ชื่อว่าคุณวารุณีได้โดยตลอดเวลาเลยนะครับ ตาม หมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมลที่ให้ไว้ที่ ด้านหน้าของระบบนะครับที่หน้าจอของระบบนะครับ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ